Three, two, one. สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาให้อาหารครับ สำหรับ หนูที่เลี้ยงลูกนะครับ ให้อาหารแบบไหนยี่ห้อไหน โปรตีนยังไงครับ มาดูกันนะครับ นี่จะพาไปดูโซนเลี้ยงลูกนะครับ ไปดูแล้วครับ นี่ครับ พามาดูนะครับ นะครับเขาเลี้ยงลูกอย่างนี้นะครับ สังเกตดูตัวเมียจะไม่ผอมครับผม นี่จะเป็นพวกนี้เนาะ นี่ครับลูกเขาครับ ก็ ที่เปิดฝาบ่อครับ มีลูกหมดครับ เป็นลูกใหม่ครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาหารที่เราจะให้ก็คืออาหารตัวนี้ครับ ซันฟีด เก้าห้าสอง เอส นะครับ เป็นโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ เป็นการบำรุงน้ำนมที่ดีครับ ทำให้หนูมีน้ำนมมากขึ้นครับ ให้ลูกเขาไม่ผอมนะ เป็นซันฟีดตัวนี้ครับ เราจะหายี่ห้อไหนก็ได้ครับ โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกว่าอาหารหมู เลี้ยงลูกครับ หรืออาหารหมูเล็กครับ ที่มีโปรตีน สิบแปด เนาะ ใครจะใช้โปรตีน ยี่สิบ ก็ได้ครับ แต่โปรตีนที่ผมแนะนำคือโปรตีน สิบแปด ครับ จะไม่แพงครับ ราคาจับต้องได้ครับ วิธีให้ครับ เราก็ให้ไปแล้วประมาณสองช้อนครับ สองช้อนโดยประมาณ ถ้าผู้กับเมียเนาะ แต่อันนี้ผู้กับเมียก็สองช้อนครับ นี่ครับ สังเกตลูกครับ นี่เริ่มดำแล้วครับ ออกได้สักสามวันนะผม สังเกตตัวเมียนี่ตัวผู้ครับ ตัวเมียเขาก็จะไม่ผอมนะครับ แต่ถ้าเราให้โปรตีนที่ต่ำ ตัวตัวเมียเขา มีน้ำนมไม่พอแน่นอนครับ นี่อย่างบ่อนี้ดูออกกี่ตัวครับ เดี๋ยวผม เปิดให้ดูเลย เนี่ยบ่อนี้แปดตัวครับ จำเป็นต้องให้ <coughs> อาหารหนูโปรตีนสิบแปดระยาวครับ เพราะน้ำนมไม่พอครับ นี่ครับพาไปดูลูกนะครับ นี่ครับลูกเขาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ลูกเขาก็จะตัวอ้วนตัวใหญ่ครับผม ถ้าน้ำนมแม่ก็พอเนาะ มือใหม่ไม่แนะนำให้จับอย่างนี้นะครับถ้าจับอย่างนี้หนูกัดลูกนะครับ ไม่แนะนำมือใหม่ครับให้ ดูห่างๆก็พอครับไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องอะไรครับ นี่มีลูกตัวเดียวครับ ตอนนี้อันนี้ผมแยกคลอดนะครับ ตัวแยกคลอดแต่ลูกก็มีสี่ตัวครับ ลูกสมบูรณ์ดีครับ ถ้ามีตัวเดียวก็ให้ช้อนเดียวครับ นี่อย่างนี้ตัวนี้ มี นี่ก็ออกลูกตัวเดียวครับ เป็นหนูใหม่เนาะ ออกตัวเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ดีกว่าเขากัดทิ้งครับ บอกว่าหนูออกลูกไม่ดกครับถ้าคุณออกลูกสิบตัวกัดทิ้งหมดก็ ไม่มีค่าอะไรครับ นี่เป็นโซนหนูใหม่ครับนี่ก็หนูใหม่ครับ นี่เราก็ให้สองช้อนครับ นี่ก็ออกออกใหม่ครับ ออกได้สักสี่ห้าวันนะครับขนเริ่มดำแล้ว อ่าเพื่อนๆท่านไหนอยากรู้วิธีการเลี้ยงหนูครับอยากรู้เกี่ยวกับอะไรครับ เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆครับ เนี่ยบ่อนี้ก็มีสองตัวนะครับผู้กับเมียแล้วก็ให้ประมาณสัก สองช้อนครับ นี่ครับลูกเขาครับ นี่ครับสมบูรณ์ดีครับ นี่เลี้ยงลูกดีนะครับ นี่บ่อนี้เป็น สามสองต่อหนึ่งครับ นี่ดูลูกเขาครับ บ่อนี้ผมนับดูแล้วครับประมาณสักเจ็ดแปดตัวนะครับ เรามาดูบ่อนี้ครับ บ่อนี้เป็นหนูใหม่ครับ เพิ่งจับผสมไปเนาะ เนี่ยถ้ามือใหม่ไม่แนะนำให้จับนะครับ เพราะมือใหม่ผมจะไม่แนะนำให้จับลูกหนูนะครับ เพราะว่าโอกาสการกัดลูกจะสูงครับ แต่ถ้าคนไหนชำนาญแล้วก็สามารถจับได้ครับ แต่ไม่แนะนำให้จับครับผม เราก็จะให้ โปรตีนสิบแปดครับ เกือบทุกวันครับ สำหรับหนูที่ว่ามีลูกตั้งแต่ ห้าหกตัวขึ้นไปครับ เพื่อการ ให้น้ำนมได้เพียงพอครับ เพื่อให้ลูกเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และมาดูสำหรับลูกหนูครับ หนูที่มีลูก สักสิบแปดวันครับ สิบแปดวันเขาก็จะเริ่มกินแล้วครับ ลูกหนูก็ลืมตาเนาะ สิบแปดวัน เป็นบ่อนี้ครับ สังเกตดูนะครับ ก็ยังไม่ถึงเดือนครับ แต่ว่าเขา เพิ่งลืมตาครับ ประมาณสักยี่สิบวันครับ เราก็ให้อาหารตรงนี้ครับ นี่ อาหารตรงนี้ เสร็จแล้วก็โรยไปตรงนี้หน่อยนึงครับ เพื่อให้ลูกหนูเจริญเติบโตได้ดีครับ นี่บ่อนี้ก็ใกล้เคียงกันครับ นี่สังเกตว่าเขายัง ลืมตาแล้วครับ นี่ เริ่มเริ่มลืมตาแล้วครับ เราก็จะให้ ในนี้ประมาณสองช้อน เราก็ให้ลูกเขากินหน่อยนึงครับ ตรงที่นอนเนาะ เพื่อให้ลูกเขาเจริญเติบโตได้ดีครับ นี่หกเดือนเจ็ดครับ ออกได้สักสี่ห้าวันครับ สี่วันครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ตัวเมียครับ สังเกตว่าตัวเมียอ้วนตุ๊บแล้วครับผม นี่เป็นตัวผู้ ที่ให้ก็เหมือนเดิมครับ สองช้อน แต่ถ้าใครมีข้าวโพด สดจะดีมากครับ ข้าวโพดสดก็เสริมน้ำนมได้อย่างดีครับ นี่ครับ ตัวผู้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ขนแผงครับ สวยๆนะครับ นี่จับได้ครับ มีบ่อนี้สิบแปดเดือนหก บ่อนี้ก็มีลูกครับ แต่อยู่ใต้แล้วนะ เขาก็ให้ไป สอง สองช้อนเหมือนกันครับ ประมาณสองช้อน เนี่ยวิธีให้อาหารที่ว่าไม่ให้หนูกัดนะครับ นี่แนะนำไม่ใช้เหยือกนี้ครับ เสร็จแล้วถ้วยอาหารก็คว่ำนะ เราก็เขี่ยลงครับ สองช้อนครับ นี่นี่เห็นไหมครับ นะครับ เริ่มออกมาแล้วครับ สำหรับการให้อาหารหนูที่ว่ามีลูกครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็รอให้ครบ สี่สิบห้า วันครับ เราก็แยกลงไปขุนบ่อด้านล่างตรงนู้นนะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีอะไรสงสัยหรือจะซักถามครับ แนะนำ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นะครับ เพื่อผมจะมามาทำคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆดูครับ เรื่อยๆครับ ขอบคุณ ที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ